สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินอ่าขนมเส้นนะครับหรือว่าข้าวปุ้นฮ้อนนะครับน้ำยาปลากระป๋องใส่ตีนไก่นะครับซื้อตีนไก่มาแล้วพี่น้องอื้อตาแซ่บบ่ครับพู้นน่ะ น้ำว่าแม่นเดี๋ยวบ่ทันได้คนซื่อๆเด้อครับเด้อนะครับว่าแม่นอั่นเฮ็ดเป็นต้มเอาโลดหลายคักหลายแน่อันนี้ผักนะครับผักก็มีผักอ่าสลัดนะครับผักสลัดแล้วก็ผักกะเดานะครับเบิ่งแหน่ผักกะเดาสามสามมัดสิบบาทนะครับซื้ออยู่ตลาดเช้านี่นะครับแล้วก็ผักชีนะครับผักชีนี่แซ่บพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆเนาะผักมื้อนี้เนาะมาเด้อครับเด้อมาเด้อครับเด้ออันนี้น้ำขนมเส้นเฮ็ดเอาเองเลยนะครับอันนี้ห่อไว้นะครับห่อไว้ใส่ตู้เย็นอย่างดีพร้อมพู้นล่ะนะครับมามาครับมาส่งก่อนใส่ตีนไก่อย่างดีอืมเข้มข้นน้ำอั่นขนมเส้นเด้พี่น้องนี่สีฟ้าฟ้าชมพูชมพูนี่บ่แม่นอิหยังเดะอืมตาแซ่บคักบ่อ้างคนนี่จักบาทก่อนพู้นน่ะครับอื้อฮือสุดยอดงานนี้งานนี้สุดยอดมากโอ้ๆๆๆนั่นๆๆจั่งซั้นแหล้วอืมมาครับมาบ่เว้าหลายยายห่างแล้วครับหิวแล้วพร้อมที่สิกินบัดนี้อืมสุดยอดแซ่บรสชาตินัวแซ่บบ่ต้องปรุงเพิ่มรอบนี้บ่ปรุงเพิ่มนะครับซุเที่ยนี่สิปรุงเพิ่มหั้นนะอื้อหือผักกะเดาซิมเบิ่งหนึ่งสุดยอดความขมพี่น้องผักชีก็แซ่บผักสลัดนี่บ่ขมแซ่บอยู่ มาเด้อครับเด้อพี่น้อง แซ่บ จ้วยไปคำใหญ่ใหญ่ ซดปานน้ำก๋วยเตี๋ยว ตีนนี้เราเอาไปลวกก่อนนะครับ โลละ หกสิบสี่บาท ถูกอยู่ เพราะว่ามันเป็นตลาดเช้านะครับ อื้อหือ มาเด้อครับเด้อ ซดน้ำโกกโกกเลย แซ่บ ผักกะเดาขมแรงพี่น้อง ขนาดว่ามักขมเด้อ ขนาดว่ามักขมยัง ยังรู้สึกขมแรงอยู่หั้นนะ ปลากระป๋องกระป๋องเดียว กระป๋องเดียว กินน้ำขนมเส้นได้สองคาบ เพราะว่าบ่เฮ็ดเข้มข้นคัก เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดมันก็พอดีนะพี่น้อง แซ่บพอดี สำหรับโน๊ตนี่ ผักชีเป็นอิหยังที่เข้ากันที่สุดเลย กับขนมเส้น มันแซ่บนะพี่น้อง กินตีนนี่ก่อน ยำเลยยำเลยครับ กระดูกมัน ตัดเล็บมันออกเรียบร้อย <laughs> มาเด้อผู้ใดอยากกินตีนนำกันมาเด้อ <laughs> ตีนไก่เนาะ <laughs> ที่แรกเนาะว่าสิซื้อเป็นอิหยังเกาะฮึ อั่น เล็บมือนางบ่ฮึ เขาเอิ้น มันจั่งบ่ได้แกะตีน แต่ว่ามันบ่ได้อารมณ์ บ่ได้แทะ ขนมเส้นลอก ลวกพออิ่ม ลวกพอได้กินเห็นบ่พี่น้องแดงแดง ยังเหลือ เหลือสีแดงกับสีขาว อืม เหลือสีชมพู สีส้ม สีขาว สามสี อยากกินยามใดก็ลวกกิน ง่าย สะดวก เหลืออยู่ทีนหนึ่งครับ เหลืออยู่ตีนหนึ่ง จั่งใดน้อผักกะเดาจั่งสิเบิดบัดนี้ ตั้งว่าสามกำ ถือว่าขมแรงอยู่พี่น้อง ตีนใหญ่ดีดี เฮ็ดใส่สิบอันมั้ง อืม แสดงว่าเหลือในนี้ห้า ปิดห่อด้วยกระดาษ เออ ห่อด้วยอันนั้นอย่างดี ยามอยากกินจั่งเอามาอุ่นซี้แหมครับ คิดพ้อสมัย อั่น บ่ทันเฮ็ดคลิปปีที่แล้ว กินแต่ข้าวจ้าวแล้วก็บ่มี บ่ได้เฮ็ดหยังเดะพี่น้อง มื้อใดมีแต่ผัดมีแต่ผัดนะครับ ผัดใส่น้ำมันหอย ผัดกะเพรา ผัดอิหยังใส่แต่น้ำมันหอยอย่างเดียว มันจักสิกินอิหยังหั้นนะครับ แนวข้าวจ้าวเนาะ แถมอยู่หอบัดนี้ มันเลยคิดหาแนวกินบ่ออก เฮ็ดข้าวเหนียวบัดนี้ บ่อึดเดะแนวกิน แซ่บพร้อม แล้วก็อ้วนพร้อม อื้อหือ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บตาย แซ่บคักแซ่บแน่ บ่เคยเฮ็ดน้ำขนมเส้นก็เฮ็ดเป็น บ่เคยเฮ็ด อั่น ซุปบักมี่ ซุปเห็ดกระด้างก็เฮ็ดเป็นนะครับ จากที่เฮ็ดคลิปมานะครับ เห็นบ่มันมีทั้งคุณและโทษ ถ้าเราเล่นในทางที่ถูกที่ต้องมันก็ ก็ให้กับ มันก็ให้ประโยชน์กับเรา มันขึ้นอยู่ที่เราดอกเนาะพี่น้องเนาะ สิศึกษาสิเฮ็ดหยังนะครับ ถ้ามันต้องเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองนั่นแหละครับ ถ้าบ่เรียนรู้ด้วยตนเองมันก็บ่รู้เรื่องบ่อิหยังดอกเนาะ ส่ำนี้ล่ะครับ เอาไว้ส่ำนี้นี่เห็นบ่ยังเหลือน้ำอีกอยู่พู้นน่ะ อืมคือเป็นจั่งซั้น เหลือตีนอีกนะครับห้าหกห้าตีนประมาณนี้ล่ะ คิดว่า โอเคนะครับเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามช่อง YouTube อ่ากินไปคุยไปตามสไตล์ ครูโน๊ต ลูกอีสานนะครับกับ ขอบคุณพี่น้องทั้งอ่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับก็คุยกันได้ทางคอมเมนต์นะครับเด้อพี่น้อง สำหรับตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ